สวัสดีชาวราศีธนู คือเกิดกลางเดือนธันวาคมจนถึงกลางเดือนมกราคม คำว่ากลางเดือนธันวาคมระหว่างวันที่ 14 15 16 17 18 ธันวาคม 14 15 16 17 18 ธันวาคม ในพ.ศ.ที่คุณเกิด เช็คหน่อยคุณเป็นชาวราศีพิจิก หรือคุณเป็นชาวราศีธนูแล้ว วันที่ 13 14 15 16 17 มกราคม ดูหน่อยในพ.ศ.ที่คุณเกิดในปีพุทธศักราชหรือพ.ศ.ที่คุณเกิด คุณยังเป็นราศีธนูหรือเปล่า หรือดาวท่านขยับเข้าเป็นราศีมังกรแล้วนะคะ เพื่อที่ฟังคลิปหมอดูคนอื่นๆ มันจะได้ถูกต้องกับเรา แล้วก็สวัสดีทุกราศีที่ผูกดวงออกมาแล้วเป็นคนลัคนาสถิตราศีธนูนะคะ มันมีดาว2ดวงที่ขยับ วันนี้ออกคลิป 29 มีนาคม เมื่อวาน 28 มีนาคม ดาวเกตเข้าสู่ราศีสิงห์ในประมาณตี 3แล้วเกิดแผ่นดินไหวในบ่ายโมงนะคะในเวลาประเทศไทย ดาวเกต ท่านเป็นนกสองหัว นกอยู่ข้างพี่ตานะคะ นกอยู่ข้างคนชนะนะคะ อยู่ตรงไหน ด้านดี ส่งเสริมตรงนั้น เข้าไปเจอนักเลง กูยุนักเลงให้ไปตีคนอื่น โอ้เพิ่มพลัง เป็นดาวที่เพิ่มพลังค่ะ แล้วท่านเข้ามาสู่เรือนภพที่9เรือนภพที่9ในหลัก นะคะก็ครูบาอาจารย์สอนมานั่นแหละแล้วก็จำได้ มัน ภาษาบาลีงามมากคำเนี้ย แล้วมันกินใจของดิฉันเพราะว่ามันไปเชื่อมสัมพันธ์กับดวงชะตาตนเอง บุพเพ กตะ ปุญญาตา ทำบุญทำบาปอะไรมาในเรือนภพที่9เช็คดวงของท่านเรือนภพที่9นะคะเรือนภพที่9ของท่านเป็นเรือนอะไรมีดาวอะไรแล้วก็ทักษะอะไร ดาวเกต เป็นตัวส่งเสริมแล้วก็ยุยง ถ้าบอกว่าเข้าเรือนภพที่9มันจะส่งเสริมท่านในเรื่องอะไร ชอบติดคำว่ามันเพียรพยายามจะเรียกว่าท่าน ท่านส่งเสริมคุณในเรื่องอะไร เอาหลักง่ายๆในฐานะที่ มันดูภาพรวมเอาคนเกิดแต่ละวันละกัน ดาวเกตจะส่งเสริมคนเกิดวันอาทิตย์ในเรื่องของ คุณกำลังคิดอะไรคุณกำลัง ตัวคุณเป็นหลักตัวคุณเป็นหลัก นะคะว่าคุณกำลังคิดอะไรอยู่ ให้ตามความคิดนั้นแต่คิดแล้วทำหรือสำเร็จหรือเปล่า <laughs> อยู่ที่พื้นดวง คนเกิดวันจันทร์จะอยู่ในข่ายแก้ไขปัญหา คนเกิดวันจันทร์จะอยู่ในข่ายแก้ไขปัญหา หรือมีภารกิจยุ่งยากยุ่งเหยิงให้ต้องพิจารณา คนเกิดวันอังคารกำลังสร้างความเจริญยิ่งใหญ่กำลังสร้างเครดิตบารมีชื่อเสียงกลายเป็นผู้ที่ อาจจะโดดเด่นโด่งดังแต่มันเป็นจริงหรือไม่ในเมื่อท่านมาเสริมแล้ว อยู่ที่พื้นดวงของแต่ละบุคคลนะคะ อยู่ที่พื้นดวงของแต่ละบุคคลนะคะ คนเกิดวันพุธกลางวันกำลังส่งเสริมในเรื่องของงาน คนเกิดวันพฤหัสบดีกำลังส่งเสริมในเรื่องของการเงินและรายได้ คนเกิดวันศุกร์กำลังส่งเสริมในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิต ย้ำนักย้ำหนาคนเกิดวันศุกร์ดาวเจ้ากรรมนายเวรกำลังจะเข้าบ้านตนเองในรอบ18ปีการเปลี่ยนแปลงบริบทชีวิตอะไรหรือก็แล้วแต่ในครั้งนี้ท่านจะไปแก้ปัญหาใหญ่หรือปัญหาก็แค่เล็กๆนิดๆหน่อยๆก็ขึ้นอยู่กับพื้นดวงของแต่ละบุคคลคนเกิดวันเสาร์กำลังเปลี่ยนแปลงในเรื่องของที่อยู่อาศัยความมั่นคงแข็งแรง นะคะมั่นคงแข็งแรงไปแล้วดีหรือเปล่า ดวงส่วนบุคคลนะคะ ถ้าบอกว่าออกรถใหม่บ้านใหม่ ขับขี่แล้วปลอดภัย ไปบ้านหลังนี้อยู่แล้วร่มเย็นเป็นสุขไหม หรือมีการเดินทางอะไรเข้ามาเกี่ยวข้อง อยากจะไปไหนท่านก็คงจะได้ไปแหละ ไม่ต้องให้หมอดูทำนาย เทศกาลสงกรานต์พอดี บางคนกลับบ้านตั้งแต่ต้นเดือนแล้ว คนเกิดวันพุธกลางวัน คนเกิดวันพุธกลางคืน ในเรื่องของอำนาจตำแหน่งงานบางสิ่งบางอย่างนะคะท่านกำลังจะเพียรพยายาม ในเมื่อดาวมันเข้ามาตั้งแต่วันที่28ลองจับสัญญาณสิ ลองจับสัญญาณว่าไอ้ดาวเกตมาส่งเสริมหรือมายุแย่ มายุยงส่งเสริมให้เราฮึกเหิมฮึกหาญแล้วก็หักแข้งหักขาเรา อันเนี้ยต้องพิจารณานะคะเพราะว่าดิฉันก็ทำนายแค่ภาพรวมของแต่ละบุคคลเท่านั้นเอง มันมีดาวอีกตัวหนึ่ง นะคะ ดาวเกตนอกจากทำมุมเข้าสู่เรือนภพที่9แล้วมันยังทำมุมกับดาวเสาร์ ดาวเสาร์ซึ่งเป็นดาวหนึ่งเรื่องการเงินของท่านเรื่องรายได้รายจ่ายของท่านแล้วก็มันไปเชื่อมสัมพันธ์กับหน้าที่ตำแหน่งงานด้วย แล้วก็ข้อต่อไปเรื่องของคนในครอบครัว นอกจากดาวเกตจะยุยงส่งเสริมให้เรือนภพที่9ของท่านตื่นตัวตื่นใจละบุพเพกตะบุญญาตาก็คือ บุญใหม่บุญเก่า ท่านจะสร้าง บาปใหม่หรือบาปเก่าที่จะส่งเสริมอะไรบุญกับบาปมันเป็นเรือนบุญกับบาป เราเรียกว่าเรือนของนามธรรมค่ะ มันเป็นเรือนแห่ง ถ้าภาษาสวยๆหน่อย ปณิธาน มันเป็นเรือนแห่ง ความตั้งมั่นความตั้งใจ เช็คเลยส่วนบุคคล ไอ้ความตั้งมั่นตั้งใจของท่านน่ะเป็นดาวร้ายหรือดาวดี แต่คนเราเข้าข้างตนเองไงคะ คนเราเข้าข้างตนเองไงมันจะมีสักกี่คนที่รู้ข้อเด่นข้อด้อยรู้ว่าตัวเองดีชั่วอะไรคนเหล่านั้นน่ะ พร้อมที่จะไปนิพพานไม่อีกกี่ชาติละ เหมือนที่ที่ฉันบอกเสมอๆในเรื่องของคลิป ที่บอกว่าวิบากของมนุษย์มันมีแบบเปิดเผยกับไม่เปิดเผยใช่ไหมคะ บางคนรูปร่างหน้าตาดีบางคนเงินเยอะบางคนทรัพย์สินเยอะบางคนลูกหลานดีบางคนผัวดีเมียดีบางคนมียศศักดิ์มีเกียรตินั่นน่ะสิ่งที่เรามองเห็น แต่ถ้าบาปง่ายๆอ่ะ บาปง่ายๆที่เราเห็นกันทั่วไปอ่ะมันคือ10อย่าง ถูกคดีความบ้างถูกโจรบ้างถูกฆ่าตายบ้างอุทกภัยบ้างน้ำท่วมไฟไหม้ เรื่องของ สุขภาพแย่บ้างแล้วก็เรื่องของข้าวยากหมากแพงเรื่องของแม้แต่อุบัติเหตุเหล่านี้10อย่างอ่ะมันเป็นผลวิบากกรรมด้านลบที่เรามองเห็นกันแต่ที่เรามองไม่เห็นเรียกว่าไม่เปิดเผยคือสภาพจิตใจที่อยู่ด้านใน เราจะรู้ได้ยังไงว่าคนคนหนึ่งคิดอะไร ถ้าเป็นพระกับชีท่านปฏิบัติจริงๆอ่ะท่านจะบรรลุ ท่านจะมีจิตที่บรรลุแล้วอ่านคนออกอันนั้นอ่ะปฏิบัติธรรมเยอะนะคะปฏิบัติธรรมเยอะบรรลุได้จริงเชื่อ 1,000,000% ขนาดที่ฉันปฏิบัติไม่กี่ปี บางครั้ง ลืมของไว้ตรงไหนอะค่ะโดยส่วนตัวนะไม่ได้อ่านคนอื่นคือลืมของไว้ตรงไหนอะ มันปิ้งเข้ามาที่หัวเลยอะตอนที่ปฏิบัติตอนที่เข้าสู่ตัดสินใจเป็นหมอดูใหม่ๆนะคะ เดินสายเข้าวัดอัมพวันนะเป็นว่าเล่นแล้วหลวงพ่อไปสร้างศูนย์ปฏิบัติธรรมที่ขอนแก่นอีกที่หนึ่งก็ท่านมี2ที่โอ้โหแบบ นั่งหลังขดหลังแข็งเลยนะคะ นั่งหลังขดหลังแข็งปฏิบัติธรรมอะลืมของไว้ที่ไหนอะแป๊บหนึ่งอะค่ะ โอ้มันคิดติ้งออกมาเลยดังนั้น พระสงฆ์กับแม่ชีที่ท่านเป็นสายปฏิบัติจริงๆอะ ท่านจะบรรลุ แล้วท่านเหล่านี้ค่ะ ไม่เปิดเผยตัว ไอ้ที่พวกเปิดเผยตัวน่ะ ของปลอม เพราะอะไรทำไมท่านไม่เปิดเผยตัวเพราะท่านรู้แล้วว่าทุกคนมีกรรมเป็นของตนเอง ถ้าไม่จริงๆท่านจะไม่บอก นอกจากท่านจะอ่านจิตคนคนนี้ได้ว่าโอ้เป็นสายขาว นะคะท่านจะอ่านจิตได้ว่าเป็นสายขาวเป็นคนที่พร้อมจะ support หรือพร้อมที่จะบอกบางสิ่งบางอย่างให้ แต่บางท่านก็คือไม่บอกอะไรกรรมใครกรรมมัน ท่านก็เพียรพยายามที่จะละแล้วก็เข้าสู่โลกนิพพานของท่าน ดิฉันนี่กรรมเยอะเป็นหมอดู เพราะอะไรกรรมตัวเองก็หนัก มายุ่งกรรมพวกท่านอีกด้วยแถมชวนท่านพวกท่านด้วยนะมามามาอย่าไปอย่าไป คนอื่นเขาจะล้มรีบไปฉุดยายายาเนี่ย หมอดูนี่ตัวดี ดังนั้นใครที่เป็นหมอดู ถ้ายุ่งกรรมชาวบ้านมากๆ คือกรรมที่ผ่านมา มันแก้ไม่ได้ก็เพียรพยายาม ถือศีลปฏิบัติธรรมเพิ่มมากขึ้นก็คงแค่นั้นน่ะก็คงแค่นั้นนะคะส่วนใครที่เอาวิชาหมอดูไปหากินในทางสายดำหรือ สายที่ ไปหลอกลวงผู้คนหรืออะไรก็แล้วแต่น่ะทุกคนก็มีกรรมเป็นของตนเองเอาอย่างนี้แล้วกันนะคะกรรมมากกรรมน้อยกรรมเจตนาและไม่เจตนา เรือนภพที่9มันเป็นตัวบ่งบอก จิตของมนุษย์ปณิธานความเชื่อมั่นความตั้งมั่นความศรัทธาบางสิ่งบางอย่างท่านไปในสายดำหรือสายขาว ก็เพียรพยายามรู้ตนเอง คนที่รู้ตนเองมักจะมีความสุข คนที่ไม่รู้ตนเอง ถึงแม้จะนอนเตียงทองคำ ความสงบที่ใจก็ไม่มี ถ้าใครเข้าใจตนเองบรรลุจิตตนเองนอนเตียงทองคำด้วย โอกาสจะไปนิพพานมันง่ายมากอย่างเช่นพระพุทธเจ้าเป็นต้น ท่านบรรลุเรื่องทางโลกทรัพย์สมบัติเป็นลูกกษัตริย์โอ้มีสตรีมีนู่นนี่นั่นปราสาทสี่ฤดู ท่านสำเร็จทางโลก จนท่านไม่อยากมีอะไร จึงมีลูกเศรษฐีหมื่นล้านแสนล้าน สละทรัพย์สมบัติ แล้วออกมาบวชในหลักศาสนาพุทธเราก็ได้ยินได้เห็นกันอยู่ นะคะ ดาวเกตมาต่อกัน <laughs> ดาวเกต นอกจากจะมาทำมุมมาเข้าเรือนที่9แล้วส่งเสริมให้ท่านมีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ต้องทำแต่ละวันเกิดละ ยังทำมุมกับดาวเสาร์ซึ่งเป็นดาวเหมือนที่บอกว่าการเงิน การเงินของท่านมันถูกกระตุ้น การงานของท่านมันถูกกระตุ้น ครอบครัวของท่านมันถูกกระตุ้นใครอยากจะทำธุรกิจนะคะใครอยากจะร่ำเรียนเขียนอ่านตอนนี้ดาวเกตมาส่งให้สมองอะปิ๊ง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  ดาวเสาร์ คือหนึ่งในระบบประสาทส่วนของความคิดด้วย ก็ต้องไปแยกวันอีกละค่ะว่าท่านไปกระตุ้น นอกจากกระตุ้นเรือนละ ท่านทำมุมกับสองดาวตัวเนี้ยแต่เผอิญดาวเสาร์อ่ะ ดาวเสาร์เป็นดาวใหญ่ไงต้องให้เกียรติท่านก่อนเดี๋ยวค่อยอธิบายดาวพุธให้เกียรติท่านก่อนดาวเสาร์ คนเกิดวันอาทิตย์ ความมั่นคงแข็งแรงในชีวิตทรัพย์สินสมบัติ คนเกิดวันจันทร์เป็นเรื่องของการเงินการทองนะคะคนเกิดวันอังคารเป็นเรื่องของงานนะคะถ้าจะถูกกระตุ้นบางสิ่งบางอย่างก็คือเรื่องของงานเข้ามาเกี่ยวข้องบางคนอาจจะขยับขยายหน้าที่ตำแหน่งงานไหมอย่างนี้เป็นต้นคนเกิดวันพุธกลางวันเรื่องของ ความคิดความอ่านวิถีชีวิตบางสิ่งบางอย่างกำลังจะเปลี่ยนแปลงไป คนเกิดวันพฤหัสบดี ปี 2563 จนถึง 2566 คนที่ได้รับบทบาทหนักเมื่อดาวเสาร์เข้าบ้านตนเองในรอบ 30 ปีก็คือคนเกิดวันพฤหัสบดี ดาวเกตจะมากระตุ้น ให้ มีการแก้ไขปัญหา มีเรื่องราวบางสิ่งบางอย่าง ที่อาจจะต้องใช้ระบบประสาทสมองทำงานหนักมากนะคะก็ขอให้ก้าวผ่านไปด้วยดี คนเกิดวันศุกร์ เรื่องของงานด้วยเรื่องของภารกิจการกระทำบางสิ่งบางอย่างนะคะคุณจะได้ทำอะไรหรือมีภารกิจที่อาจจะต้องจ่ายเงินจ่ายทองหรืออยู่ๆมีบางเรื่องเข้ามาทำให้ต้องแก้ไขไหม หรือบางคนอยากจะลงทุนธุรกิจอะไรบางสิ่งบางอย่างหรือเปล่าจะลงทุนเล็กลงทุนน้อยลงทุนมากลงทุนไม่มากก็อยู่ที่ชีวิตของพวกท่านว่าเป็นใคร คนเกิดวันพุธราหู พุธราหูอะค่ะ กำลังเพียรพยายามที่จะเจริญเติบโตกำลังจะขยายบางสิ่งบางอย่างกำลังถ้าเปรียบเป็นต้นไม้ก็คือกำลังจะขยายกิ่งก้านสาขาออกไปนะคะถามว่าสำเร็จหรือเปล่าแต่ละคนก็อยู่ที่พื้นดวงส่วนบุคคลคำว่าพื้นดวงส่วนบุคคลก็คือดาวที่เอามาจากวันเกิดมันคือผลสรุปการกระทำดีชั่วจากอดีตชาติ นอกจากดาวเกตซึ่งขยับในวันที่ 28 มีนาคม 2568 นะคะแล้วก็ส่งผลต่อการ เกิดรอยแยกของ โลกจนกระทั่งแผ่นดินไหว วันที่ 1 เมษายนเวลา 5 ทุ่ม 1 เมษายน เวลา 5 ทุ่ม ดาวอังคาร ท่านขยับเข้าสู่เรือนภพที่ 8 ถามว่าเรือนภพที่ 8 เป็นปัญหาและอุปสรรคหรือไม่ คือในโลกนี้มีดีมีเสียนะคะในโลกนี้มีดีมีเสียเรือนที่ 8 มันดีอย่างไรก็ดีในเรื่องของการเงินการทองการโชคการลาภบางคนอาจจะได้รับอิทธิพลมรดกเงินปันผลเงินส่วนแบ่งหรืออยู่ๆบางคนเอาเก็บหุ้นไว้นานบางคนเก็บทองคำไว้นานเอาไปขายไหมอย่างนี้เป็นต้นแต่ด้านร้ายล่ะ ด้านร้ายมันก็คือการพลาดพรากสูญเสียการเจ็บไข้ได้ป่วยการ ล้ม เหลวบางสิ่งบางอย่าง นะคะ แล้วคำทำนายในเดือน ต้นเดือนเมษายนที่ว่ามาล่ะมันจะเป็นอย่างไร ดาวอังคาร เป็นดาวเจ้าเรือนสองเรือนภพก็คือเรือนภพวินาศถามว่าเรือนภพวินาศวินาศก็คือความเสียหายความล้มละลายเข้าสู่เรือนภพมรณะดีหรือไม่ดี นะคะดีหรือไม่แต่มันดึงส่วนอื่นที่ดีลงไปด้วย แล้วก็ ดาวอังคารเป็นเจ้าเรือนภพที่5นะคะบุตรหลานบริวารการลงทุน นะคะบุตรหลานบริวารการลงทุนหรือการกินเล่นเที่ยว นะคะถ้าบอกว่าการกินเล่นเที่ยวเข้าสู่เรือนภพที่8ก็หมายความว่าหลายท่านก็คงจะได้เดินทาง อันนี้ไม่ต้องให้หมอดูทำนายเพราะเป็นเทศกาลสงกรานต์ ทุกคนกลับบ้านแน่ทุกคนกลับบ้านแน่ หลายคนที่จะอยู่แล้วเกิดปรากฏการณ์ ตึกถล่มแผ่นดินไหว มันอาจจะทำให้หลายคน เกิดการเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่าง นะคะเกิดการเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่าง แต่จะเปลี่ยนแปลงไปในทางใดก็บอกว่าหนึ่งราศีอย่างน้อยมันคนเกิด8วันนะคะมันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างไรหนึ่งคนเกิดวันอาทิตย์ ตอนนี้ คนเกิดวันอาทิตย์ยังอยู่ในข่ายแก้ปัญหาอยู่อะค่ะ ดาวเจ้ากรรมนายเวรตัวเบอเร่อบาร่าเลย ถ้าบอกว่ามันจะมีการเปลี่ยนแปลง ก็คือ หลายคนอาจจะลาออกจากงาน หลายคนไปต่ออะไรไม่ได้ หลายคน อำนาจบางสิ่งบางอย่าง ลดลง คนเกิดวันจันทร์สุขภาพเสื่อม คนเกิดวันอังคาร ตัวคุณกับคนรอบข้างอาจจะเป็นปัญหาและอุปสรรคให้ดูที่ตัวเองก่อนนะคะว่ามันมีอะไรที่เข้ามาทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่สดชื่นไม่แข็งแรงคนเกิดวันพุธกลางวันจะทำอะไรให้รีบเร่งคนโชคดีที่สุดในบรรดาคนเกิด8วันคนเกิดวันพฤหัสบดีงาน คนเกิดวันพฤหัสบดีงานหรือการกระทำภารกิจบางสิ่งบางอย่างมันจะเหมือนหยุด บางคนไปต่อไม่ได้หรือบางคนด้านดีก็คือหยุดพักผ่อนไม่ทำอะไรเลย คนเกิดวันศุกร์การเงินการทอง ถูกควักออกอย่างหนักมีค่าใช้จ่ายจนกระเป๋าแบน นะคะ อย่าใช้จนกระเป๋าแบนแฟนทิ้งนะคะ คือการเงินการทองมันจะลดลงอย่างหนัก หรือมันมีบางสิ่งบางอย่างทำให้เราอะค่ะถูกจ่ายถูกควัก หรือทรัพย์สินบางส่วนเสียหายหรืออะไรก็ได้ที่จะทำให้เรา รู้สึกว่า บางคนมีเงินแต่มันจะหมดความสุข แล้วที่สำคัญดาวเจ้ากรรมนายเวรก็จะเข้าบ้านตนเองพอดีในเดือนพฤษภาคมดูแลตนเองนะคะคนเกิดวันศุกร์คนเกิดวันเสาร์ คนเกิดวันเสาร์ ถ้าสมมุติว่าคนที่อยู่ในเกณฑ์การต่อรองกับคนอื่นก็จะอยู่ในข่ายแพ้ นะคะเหมือนเข็นครกขึ้นภูเขา หรือทำอะไรก็แล้วแต่ ถ้าปิดตัวเงียบได้จะดี ถือว่าเป็นช่วงที่หลบผู้หลบคน เอาอย่างนี้แล้วกันค่ะถือว่าเป็นช่วงหลบผู้หลบคนไม่ยุ่งเกี่ยวไม่อะไรกับใครเลยถ้าใครอยากจะปลีกวิเวกคนเกิดวันเสาร์ก็ทำได้เลยค่ะ หรือถ้าใครบอกว่าโอ้เรากำลังต่อสู้ที่จะนู่นนี่นั่นกับใครเนี่ยค่ะหลังวันที่1เมษายนเตรียมตัวนะเราจะอยู่ในข่ายแพ้ทำใจนะคะทำใจเดี๋ยวรอให้ดาวขึ้นขยับเราค่อย ลุยต่อกับ คู่กรณีอย่างนี้เป็นต้น คนเกิดวันพุธกลางคืน ที่อยู่อาศัย นะคะที่อยู่อาศัยความมั่นคงแข็งแรงมันไม่มี หรือมันยิ่งตอนนี้แผ่นดินไหวใช่ไหมคะบางคนก็คงจะเสียหายอย่างหนักใครที่ดวงมันตรงกับพอดีเกิดวันพุธกลางคืนแล้วก็ที่สำคัญบางคนจะเจ็บไข้ได้ป่วยขอให้ดูแลตนเองขอให้ดูแลตนเองนะคะธรรมชาติของดาวอังคารมันคือดาวพลังงานสำหรับทุกคนเลยนะคะดาวอังคารเสื่อมก็หมายความว่าทุกคนน่ะ เหมือนที่บอกว่ามันไม่ใช่ขี้เกียจอย่างเดียวคือหลบผู้หลบคนบางคนเบื่อทำงานสงกรานต์ถือโอกาสพักผ่อนนอนอย่างเดียว ดูซีรีส์โอ้เปิดดูแล้วก็เล่นนู่นนี่นั่นหยุดพักงานไงอย่างเงี้ยมันไม่ใช่ว่าคำขี้เกียจนะคะมันหมายว่าช่วงบางคนก็คือจะได้พักผ่อนบางคนก็อยากจะอยู่เงียบๆอย่างนี้เป็นต้นแต่ปัญหา การที่ดาวอังคารซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนภพที่5มันคือลูกหลานบุตรบริวารเราด้วยไง ดังนั้นตั้งแต่วันที่1เมษายน2568เป็นต้นไปดูแลลูกหลานนะคะ มันเทศกาลสงกรานต์ด้วย มันเป็นเขตอันตราย เขตอันตรายอย่างไรในเรื่องของอุบัติเหตุด้วยในเรื่องของการเจ็บไข้ได้ป่วยด้วยเพราะว่าบรรยากาศมันร้อนแล้วโดนน้ำอย่างเงี้ยค่ะ ก็เตรียมหยูกเตรียมยานะคะสำหรับใครที่เบาๆดวงไม่แรงมากสำหรับใครที่มีปัญหาและอุปสรรคก็คงจะอยู่ในข่ายที่ต้องแก้ไขสถานการณ์อย่างหนักเลย แล้วเรือนภพที่5มันหมายถึงการลงทุน สายเสี่ยงหวยรวยเบอร์งดได้งดนะคะตั้งแต่วันที่1เมษายนเป็นต้นไปงดได้งดเพลาได้เพลา ภาพรวมในครึ่งเดือนแรกเมษายนเหมือนที่บอกนั่นแหละว่ามันมีดาวทั้งกระตุ้นนะคะมันมีทั้งดาวเสื่อม แต่ละวันจะเป็นอย่างไรนั้นก็ทุกท่านไปประมวลผลแล้วไปปรับใช้กับชีวิตนะคะ